ครับผม วิถีวัฒนธรรมเรื่องราวนะ ทางเชียงตุงนะ ผมมีเรื่องเล่าเรื่องราวนะ ผมจะให้ดูนะ งานแฮนด์เมดอย่างหนึ่งของกลุ่มทางไทเขินเชียงตุงนะ ผมให้ดูนะ ตรงนี้เป็นชุมชนบ้านยางเกียงนะ ชุมชนแห่งนี้นี่หลายคนคงจะรู้ หลายคนอาจจะไม่รู้นะ งานแฮนด์เมด ชาวบ้านนี่เขาจะมีอาชีพสานก๋องข้าวนะ แอ๊บข้าวอะ ฮ้องหยัง แอ๊บข้าวอะ
แอ๊บข้าว
แอ๊บข้าวเนาะ แอ๊บข้าว แอ๊บเตียนสานก่อ
แอ๊บเตียนสานอยู่
แอ๊บเตียนสานเนาะ มี ได้สานไว้ก่อ อันแอ๊บข้าวได้สานไว้ก่อ อันตี้แล้วนี่มีก่อ
ตี้แล้วนี่
เปิ้นเอาไปเสี้ยงอะ มีอยู่ก่อ
ขายหมดอะ
ขายหมดเนาะ
ได้ใส่ตาดไว้ มันใส่ก้า
อ๋อ ครับผม เป็นยัง เป็นยัง ครับผม ผมพามาดูนะ งานฝีมือแฮนด์เมดกลุ่มชาวบ้านเขาสาน อาชีพสาน แอ๊บข้าว ก๋องข้าวนะฮะ แอ๊บข้าว ก๋องข้าว ถ้าเขาว่า
ก๋องข้าวนี่เปิ้นเอาไม้ดงๆ หัวไม้ยัดกั๋นนี่
อ๋อ ผมเนาะ อ๋อ แม่ปอง
อันนี้เฮ็ดแอ๊บข้าว
แอ๊บข้าวเนาะ อ๋อ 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 แอ๊บข้าวเนาะ
ข้าวนี่กะอี้ก็ อ๋อ กะนี่ก็ได้ กะนี่ก็ได้
อ๋อ
ข้าวนี่มีหลายเส้น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ก๋องข้าวนี่ เพราะถ้าว่าหัวไม้มันใหญ่ก็ได้กะนี่ก็ก๋องข้าวนี่
ก๋องข้าวเนาะ
เออ หัวไม้ใหญ่ก็ใหญ่
อ๋อ ครับผม เนี่ย งานแฮนด์เมด งานละเอียดทางเชียงตุงนะผม เคยได้ยินมานานอะ เพิ่งจะมาเห็น อัน 1 วันนี่เฮ็ดได้หลายอันนี่
ไอ้มันเฮ็ดเป๋นเดียว
ตั้งวัน ตั้งวัน
นี่ เออ มันได้เดียวกั๋นเนี่ย อันนี้
เดียวกั๋นนะ
เฮ็ดเหมือนซื่นได้
อ๋อ ครับผม งานแฮนด์เมดอะ งานโอท็อปของเชียงตุงนะผม นี่ว่างานโอท็อป หรือว่างานชุมชนในหมู่บ้านตรงนี้นะผม เขาก็เอาขายทั่วเชียงตุง แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาซื้อด้วยนะ แล้วก็ส่ง บางทีส่งไปขายเมืองไทยด้วยนะ
ได้อะ ส่งขายแม่สายก็ได้
ไปขายที่แม่สายพุ้นนะ
เออ อ๋อ ขายแม่สายได้ ขายตังเมืองแขก็ได้
อ๋อ เนาะ เนาะ เนาะ
โอ้ มีฮักกั๋น อ๋อ กัน ป้ออยู่นี่
อ๋อ คนเฒ่าอยู่บ่ได้ก็ โอ้ มันได้ออกแดดออกฝน อ๋อ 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 มันได้ออกแดดออกฝน
ก็เวลานั่งหลายก็หลังก้น
อ๋อ
เออ หลายก็บ่ได้ อันอยู่แดดอยู่ฝนเนี่ยมันได้อยู่
อ๋อ เนาะ ครับผม เฮือนหลังนี้เนี่ย ออกแนวโบราณ โบราณจริงๆ ทางเชียงตุง เสาตั้งหิน หลังคามุงดินขออยู่นะ แบบโบราณจริงๆ เพราะหาชมค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็วิถีชาวบ้านเขาพาดูนะผม อ๋อ อันนี้ใจ๊ไม้หยัง ไม้หยัง ไม้บง ไม้ซาง
ไม้บง
ไม้บงอะเนาะ อ๋อ
ไม้บงนี่ ปอมันยาว ยาว ปอยาว ก็ได้หน่วยใหญ่
อ๋อ ยาวคือได้หน่วยใหญ่อะ
เออ ปอเท่านั้นยังมาออกแดดเนาะ
คนเฒ่านี่เป๋นก้อเหลาเนาะ เฮานี่เป๋นก้อสานเนาะ อ๋อ
เหลาเขาก็บ่เหลา
ฮะ
จักก็เป๋นแม่เฒ่า
จักก็เป๋นแม่เฒ่าอะ ป้อเฒ่า ป้อเฒ่าขึ้นหมอสังนี่
ป้อเฒ่าก็เหลือเอาไม้นี่ตาก
อ๋อ ไปเหลือไม้ในเถื่อนในป่ามาเนาะ
หาไม้ในเถื่อนในป่ามา
อ๋อ อันนั้นนะ เป๋นอันนั้นก็เดี๋ยวไปตากนั่นกะแต่แค่นั้นนะ
เออ เออ นั่น เออ
อ๋อ ไปตากก่อนเนาะ
แห้งมาแล้วก็มาจักอะ เออ
อ๋อ
แห้งก็จักก็บ่ได้เนาะ
อ๋อ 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 ครับผม หนึ่งในเรื่องราววิถีเรื่องราวทางเชียงตุง โน่นไม้ที่เขาเอาไปตากให้ก่อนนะ ผู้เฒ่าผู้ชาย หรือว่าเขาก็ช่วยกันนะผม อาชีพการสานนะ สานแอ๊บข้าว ก๋งข้าว อุบข้าว
ข้าวนี่ กะอี้ก็บ่เดียวกัน ก็ยังได้จักแถมทางนั้น
อ๋อ
จักอันใหญ่ๆ ตัวอี้ก็สานแถม อ๋อ อ๋อ ใส่ตังหน้ามันน่ะ
อันนี้อันเสร็จมันมีเนาะ อันแล้วเนี่ยมีนะ อันเก่าก็มีนะ อันเก่าอันก็มีนะ
อันเก่าจะมี
อันเก่ามาด้วย อันรู้ใช่ไหม อันเก่าน่ะ อันที่เฮาใจ๊แล้วมีก็ เอาใส่ข้าวอันเก่าโบราณไปยังอะ
อันใหม่ๆ
ตอนใหม่ๆ อันเก่าๆ ได้ที่ว่าเฮ็ดแล้วน่ะ ไปยัง ไปยัง ชาวบ้านเขา ฮัลโหล เปิงใจเฮือนนี่เฮ้ย เนี่ยเฮือนโบราณแต่นั้นน่ะ เรือนโบราณ เดี๋ยวเรื่องเรือนนี่ผมจะถ่ายทำอีกชุดหนึ่งนะ เรื่องบ้านโบราณ บ้านเก่าโบราณ เดี๋ยวบ้านเก่าโบราณนี่ถ่ายทำกับ อ๋อ เนาะ อ๋อ อ๋อ ครับผม เดี๋ยวดูต่อ <coughs> ครับผมนะ แอ๊บข้าวที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบแนวนี้นะผม งานแฮนด์เมด งานชุมชน งานสาน เรียกว่าสานแอ๊บข้าว ก๋งข้าว งานฝีมือแฮนด์เมดทางเชียงตุงนะ ทางคนเฒ่า งานชาวบ้านเขานะ ผมพามาชมนะ แล้วก็อันนี้เขาขายปันอันก็หือนี่ ประมาณนี้ อัน
อันหนึ่งนี่ 400 4,000 ละ
4,000
4,000 เงินม่าน
4,000 เงินม่านตก
ตกก็คือผมมั่ว
40 50 บาท
เออ อันนั้น
กันนั่นโย
กันนั่นนะกะ
เนาะ อ๋อ ก็เวลาเขาไปขายแต๊ๆ ก็กล้าอยู่ แต่ว่าเฮ็ดตี้นี่ เฮ็ดจอมตี้นี่ไปก็ประมาณนั้นเนาะ อ๋อ มันได้ลงทุนน่ะ ซื้อกับไม้เหมานั่งเฮ็ดได้เนาะ
เออ ซื้อไม้นั่นน่ะ ไม้ก็
อัน คนเฒ่าใจหมอสานนะ หมอ
โอ้ จักไม้ก็หมอ
ตั้งบ้านก็มีไผสานอะ มีไผหมอ ก็มีแม่ญิงก็หมอ
เอา คนจายหมอกะ
โดย เมื่ออยากเฮ็ดก๋านแล้ว แม่ญิงอยู่เฮือนนี่เลยเฮ็ดไป
อ๋อ อ๋อ ก๋านคนญิงเนาะ
เออ ก๋านคนญิง
อ๋อ
ก๋านคนญิง ก๋านคนเฒ่า
ก๋านคนเฒ่าเนาะ ครับผม สานนี่ก่ำลังฮู้นะ ก่ำลังฮู้
ทำงานอันได้เงินนักก็เปิ้นเอาไปทำงานน่ะ
เนาะ อันนี้เฮาเฮ็ดเล่นเฮ็ดรอ เฮ็ดอยู่เฮือนอยู่หออยู่เฮือนเฮ กุมไปหอไปเฮือนเนาะ แป๊กิ๋นแป๊อยู่ได้เนาะ อ๋อ ราคา 4,000 5,000 จ๊าด 4,000 5,000 เหง 4,500 ประมาณนั้นผม 5,000 จ๊าดพม่านะ ก็ถ้าขายจริงก็ 40-50 บาท แต่ว่าเขาซื้อไปขายอาจจะแพงหน่อย เพราะว่างานแฮนด์เมดเขา งานชุมชนเขา เขาสาน สานแอ๊บข้าว ก๋งข้าวเนาะ อันเฮ็ดมาหลายปี๋ เฮาเฮ็ดแต่น้อยมาแล้วว่า
แต่น้อยอะ แต่ว่าอายุ 8 ปี๋แล้ว
ก็เฮ็ดสานอันนี้กิ๋นนะ
เออ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมาก็เนี่ยเนาะ
เออ เออ เนี่ย
อ๋อ เนาะ อันแสดงว่ากลับมาเหนือเนาะ อ๋อ อ๋อ เลี้ยงลูกเลี้ยงใหญ่มาก็อันหานี่เลี้ยงเขาเนาะ
7-8 ปีอะ ว่าหมอ หนึ่ง สอง สาม ก็ทำไปอะ
อ๋อ
ไปอะ ก็หนึ่ง สอง สาม ไม้ลายมันนี่ สองลายอะ สองไม้อะ สามไม้อะ อีก
อ๋อ มีลายหนึ่งกันนะ
เออ ลายนี่น่ะ นี่น่ะ
อ๋อ
สองไม้สามไม้อีก อ๋อ ก็อ่านหนึ่ง สอง สาม ลายเขาเฮ็ด
แล้วเป็นดงเป็นขึงนี่เหรอ ฮู้จักก่อ หมอสานก่อ ดงขึงเดียวเนี่ย
มันสานหยาบ
กินหยาบอะ
ลายเหมือนอันนี้
หยาบ อ๋อ อันดงขึงตัวกุญจายโย กุญจายก็หมออะ
เดี๋ยวหมอ
หมอเนาะ
ดงขึงไม่เป็นบ้าน
เป็นบ้านกะ
แล้วก็
โอ้ อยู่ไกล คนหมอให้ลองให้ขึงนี่
อ๋อ
เออ ไผนาน้ำ
ไผนาน้ำกัน
ไผนาน้ำเปิ้นน่ะ
เออ
อ๋อ อย่างเก่งเขานี่ จื้อเสียงนี่มันสานกับเขาแอ๊บเลยเนาะ เออ แอ๊บข้าวเลยเนาะ อ๋อ อ๋อ ครับผม
ก๋านคนเฒ่านี่
ก๋านคนเฒ่า เอ้ย ที่จริงดีนะ ดีเหรอ อยู่บ่ได้เนาะ มันจะออกแดดออกฝนออกลมมาเนาะ อ๋อ ครับผม งานแฮนด์เมดนะ งานโอท็อป ต้องบอกว่างานโอท็อปทางเชียงตุงนี่จริงๆ ที่เขาทำขาย เสียดายนะ ถ้าทำเสร็จจะซื้อสักอันหนึ่ง แต่ว่าเขามีขายอยู่ในตลาดเชียงตุงนี่มีขายอยู่นะ เข้าไปดูตลาดเชียงตุงอยู่ คนจายนี่คือพอหมอแต่หือมันเหมือนคนยิงเนาะ อ๋อ ฮะ
หัวใจหมอพันไม้
หมอพันไม้เนาะ คนจายไปหมอไม้ แล้วไม้แล้วตอกมันเนาะ
เอาไม้
เอาไม้มันมาไว้ แบกไม้มา
แบกไม้มาเนาะ
เออ ฉีดเนี่ย ตัดเนี่ย
แล้วเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก่อ
เออ
นาเฮ็ดอยู่ก่อ
เฮ็ด
เฮ็ดอยู่เนาะ อ๋อ ครับผม
เออ อีนี่มันยาวๆ มาก็เอาผมได้
เอาไงเนี่ย
งานสาน สานกระติ๊บข้าวนะ ไทยอีสานเรียกว่ากระติ๊บข้าวนะผม แอ๊บข้าว กระติ๊บข้าวนะ ถ้ากล่องข้าวกับยางเนี่ยก็คล้ายๆ กันนะ อาศัยข้าว สมัยก่อนนี่เวลาเปิ้นไปวัดไปวา ไปนั่นไปตงไปนานี่ แอ๊บข้าวแล้วเนาะ ดูแล้วก็เฮือน เฮือนไม้โบราณนะ เฮือนนี่งามอยู่
ใครเอาหน่อยเมื่อ
เสาตั้งหิน หลังคามุงดินขอ เฮือนแบบโบราณ ก็เฮือนสมัยเก่าอยู่ ครับผม เดี๋ยวดูต่อ ครับผม นะฮะ ตามรอยเรื่องราวทางเชียงตุงนะ ผมพามาชมนะ งานแฮนด์เมดของชาวบ้านเขาที่เขาสานแอ๊บข้าวนะ กระติ๊บข้าว แอ๊บข้าวอย่างประมาณนั้น ทั้งหมู่บ้านเขาเป็นงานโอท็อปเขาทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะ ตะกี้พาไปชมบ้านหนึ่ง ตอนนี้มาดูอีกบ้านหนึ่ง เด็กที่นี่อย่างที่เห็นนะผม เด็กๆ เขานี่ ช่วงนี้เขาปิดเทอมนะ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ก็มาช่วยพ่อแม่เขาสานนะ ตอนนี้ถือว่าดีนะผม ตอนน้องก็ใช้ อ๋อ แล้วเฮ็ดวันนึ่งเฮ็ดได้กี่อันนาง ได้หลายอันคะนาง
นี่มันใส่เฮ็ดวันในวันน่ะ อ๋อ อันนั้นนี่ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเมียวนี่จับ อ๋อ ในนี้เนาะ อ๋อ มาเหลือสำเหลาฮะ
ถ้าเหลาได้แฮะ
อ๋อ แกหน่วยมันอันไว้จังที่สาน แต่ว่า เพราะว่าวันเดียวมัน
ยาวเนาะ
มันยาวเด้ เฮ็ดได้ เพราะว่า เฮ็ดได้เนาะ ปองหนึ่ง ประมาณมันนี่ได้ปองหนึ่ง ได้ห้าหน่วยอะ ได้หกหน่วย ไอ้ก็จอดไว้เหมือนอันนั้นก็จังที่มาสาน ถ้าสานเหมือนจะนั่นนี่
นั่นน่ะ
เจอเดียวจะอันนี้นี่ ห้าหกหน่วยก็แล้วอยู่
ห้าหกหน่วยก็แล้วเนาะ
สำ อ๋อ หน้ามันได้ใส่เตอ
หน้ามันได้ใส่เตอเนาะ อ๋อ เฮ็ด แล้วอันเยี่ยวหมด มีอันเยี่ยวอะ มีไหนอันเยี่ยวอะ
อันมีแอบเตียนเกอ
แอบเตียนเอามาตวยเหรอ อันแอบเข้าเหรอ
แอบเข้ามี
มีเนาะ ขายดีเนาะ เปิ้นมาเป็นสมมติเนาะ
เอามาที่เตี้ย
อ๋อ ครับผม
ก็เฮ็ดเยี่ยวหมู่เจ้านี่
จะให้ดูผลงานเขาในงานฝีมือเขา เขามีแอบเตียนที่ใส่เทียนเขา แต่แอบข้าวนี่ครับหมด อ๋อ
มีแอบเตียนใส่เตียน
แอบใส่เตียน อ๋อ เห็นขายตามตลาดเชียงตุงนะ โอเค โอเค อันนี้ขายเปิ้นอันก็หือนี่ เปิ้นมาฮับไป แม่ก๊ามาฮับไปอะ ฮับไปขายหังก้อยอะ
ฮับไป
อ๋อ แม่ก๊ามาฮับไปเนาะ
ค่ะ
อ๋อ เขาฮับไปอันก็หือนี่
เอ้ย ขาย 2 เหงก็
2 เหง อ๋อ ก็คล้ายๆ อย่างว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้ารับไปขายที่ในตลาดเชียงตุง เห็นอยู่
เปิ้นก็เอามาถึง 3 เหงอีก
อ๋อ แอบเตียน แอบเตียนนะฮะ ของโบราณนะ อันนี้ เดี๋ยวเอาไว้สามอันเหรอ เขาจะซื้อเอา ซื้อเอา ซื้อเอา จะซื้อของที่ระลึกเขานะ ของฝากเขา เรามาช่วยกันงานแฮนด์เมดนะ ถือว่าเป็นงานแฮนด์เมดของงานชุมชนของเขานะ ช่วยเขา 2 เหงก็ประมาณ 20 บาท ประมาณนั้น
20 บาท
อันนี้บางเตอเขาทกสีมย่ำ มีทาสีมย่ำ ทาสีมันเหลืองๆ เริ่มๆ น่ะ อันนี้นี่ธรรมชาติอยู่เนาะ อันนี้ธรรมชาติครับผม
ธรรมชาติ
โอเค โอเค เดี๋ยวสามอัน ช่วยก็ซื้อ ก็คือกระบะมา ครับผม
เอาเงินไทยหื้ออะ
เอาเงินไทยเอาว่า ฮะ
ก็เอาเงินไทยหื้อแล้วนี่เอี้ย
โอเค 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 เอา เดี๋ยวเงินไทยให้ เดี๋ยวเงินไทยไปเลย อันนั้น 2 เหงไม่ไปยังเท่านั้น อ๋อ เนี่ย เด็กเขาน่ะ รู้จักการสาน ตะกี้ไปที่บ้านก็มีผู้ใหญ่ ตอนนี้ไม่ได้เป็นเด็กๆ เขาดูการสานก็ แอบเขาที่ใจแล้วเหรอ
แอบเขานี่มันได้เฮ็ด พอเฮ็ดก็เปิ้นเอาไปตี้ๆ
เอาไปตี้ๆ กะ ครับผม ขาย เพราะว่าจะมีแม่ค้าพ่อค้ามารับถึงที่นะ เสร็จก็ไป แต่มีไอ้ในแอบเตียน แอบข้าวนี่พอจะฮู้ละ แอบข้าวนี่ผมหนึ่งในเรื่องราวที่เชียงตุงนะ นำมาเสนอนะ ตัวรถก็สาน
โอ้ ขะไล
โลเฮินโบราณนี่สอบเลยจับดีเฮ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวเงินไทยให้ ช่วยกันซื้อนะผม <coughs> 2 เหงก็ประมาณ 20 บาท แต่ว่าในเชียงตุงก็เขาขายประมาณ 3 เหง 4 เหงนะ เขาไปเท่า พ่อค้าเขารับไป แต่ตอนนี้เป็นต้นฉบับจริงๆ นะ ของที่ระลึก แอ๊บเตียน ครับผม จะดูต่อหนึ่งในเรื่องราวทางเชียงตุงนะ แอ๊บเตียน แอ๊บข้าว สล่าห้าเมืองปามาแอ่วนะ มาเลาะมาแอ่ว ได้ฮู้ได้หันหลายบ้านหลายเมืองนะครับผม